สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกชาวส่องชาวสปป.ลาว สวัสดีสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะคะ วันนี้กลับมาพบกับอาจารย์ณรีนะคะ ในช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิปดวงงานเงินความรักนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน 2565 กันนะคะ วันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีพฤษภแล้วพฤษภแล้วนะคะ วันที่ในการแบ่งราศีดูได้ใต้ชื่อคลิปนะคะ ใครจะดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดค่าครูนะคะ แล้วก็ไลน์ใต้ชื่อคลิปนะคะ แอดไลน์มาดูกันได้นะคะ nareelada 65 ค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ กับพลังงานของชาวพฤษภในช่วงเวลาของเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ใบแรกนะคะ คุณได้ Earth Magic นะคะ Fearlessness Removing Obstacles นะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่าชาวพฤษภนะคะ คุณอาจจะลองทำอะไรใหม่ๆนะคะ บางคนอาจจะลองไปท่องเที่ยวไปผจญโลกไปอะไรบางอย่างด้วยตัวของคุณเองก็ได้นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับคุณกำลังก้าวข้ามผ่านความกลัวของคุณ แล้วทำอะไรที่ท้าทายตัวเองมากขึ้นนะ อาจจะเป็นเรื่องของการงานการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรือว่าเป็นลักษณะของการเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของตัวเองก็ได้นะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเบื่อแล้วนะคะ กับโลกใบเดิมนะคะ ออกมาค้นหาโลกใบใหม่ของคุณก็ได้นะคะ หรือท่องโลกไปนะคะ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่เป็น inspiration เป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณก็ได้ Innovation นะคะ New Creations เป็นช่วงเวลาที่ชาวพฤษภเองนะคะ คุณอาจจะค้นพบอะไรใหม่ๆนะคะ พลังความสามารถในตัวคุณเอง หรือเป็นนวัตกรรมใหม่ๆ อะไรบางอย่างที่คุณคิดค้นขึ้นนะคะ ด้วยความคิดสร้างสรรค์ของคุณเอง แล้วมันอาจจะมีประโยชน์มาต่อยอดสร้างความสำเร็จให้กับงานให้กับธุรกิจของคุณ หรือทำให้คุณได้รับการยอมรับมีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของหน้าที่การงานการเรียนของคุณนะคะ หรือคุณไปประกวดอะไรบางอย่างที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้วประสบความสำเร็จมากๆ หรือได้รับรางวัลก็ได้นะคะ New Creator นะคะ เป็นนัก Creator คนใหม่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งใบ Power over difficulty คุณมาเหนือเมฆมากชาวพฤษภนะคะ เพราะว่าพลังอำนาจของคุณความพยายาม ความสามารถที่มันล้นเหลือของคุณเนี่ย มันจะเอาชนะความยากลำบากอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะ Reclaiming your power เพราะฉะนั้นตรงนี้ไพ่บอกว่าปลุกพลังในตัว ปลุกยักษ์ในตัวของคุณให้ลุกขึ้นมานะคะ แล้วทำอะไรใหม่ๆ โอ้ทำไมไพ่ต่อกัน แล้วปลุกยักษ์ขึ้นมาแล้วทำอะไรใหม่ๆนะคะทำอะไรที่ท้าทายตนเองนะคะ obstacles แล้วก็เกิดเป็นนวัตกรรมใหม่ๆ เป็นชาวพฤษภคนใหม่นะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะคะ อารมณ์แบบนี้เลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะกับไพ่อีกชุดหนึ่งนะคะ เป็น Angel Dreams นะคะ ลุ้นกันต่อนะ กลางปีแล้วนะคะ ใครอยากทำอะไรให้รีบทำนะ ตอนนี้นะคะ เดือน 6 แล้ว ใบนี้นะคะ คุณได้ Unicorn โอ้โห ม้าขาวสวยมากเลย Innocence นะคะ Trust แล้วก็ Honesty โอ้โห คุณอาจจะเจอกับใครบางคนที่เขาบริสุทธิ์เขาจริงใจกับคุณเชื่อมั่นได้นะคะ มาเป็นหุ้นส่วนมาเป็นคนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลคุณก็ได้นะคะ Honesty หรือเจอกับคนรักที่แบบว่าจริงใจแล้วก็ซื่อสัตย์นะคะ ไว้ใจได้เป็นได้ทั้งเรื่องความรักหรือเรื่องงานนะคะ หรือเป็นหุ้นส่วนกันก็ได้นะคะ หรือเป็น เรียกอะไรอะคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับคุณเลยนะคะ Gardening manifesting planting reaping เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่าคุณต้องตะเตรียมอะนะคะ เหมือนกับจะเป็นปลูกผักปลูกอะไรก็ต้องเตรียมแปลงเตรียมดินปลูกนะคะ เป็นช่วงเวลาของการตะเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างตะเตรียมความสำเร็จนะคะ บางคนสำเร็จมาแล้วแต่อาจจะเป็นความสำเร็จในขั้นต่อไปของคุณก็ได้นะคะ ชาวพฤษภนะคะ หรือคุณเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ขยับขยายอะไรใหม่ๆ ต่อยอดจากความสำเร็จเดิมของคุณก็ได้ Hawthorn นะคะ Balance แล้วก็ Elemental Kingdom อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่าชีวิตของคุณมีความลงตัว คุณจัดการกับชีวิตของคุณได้ดีมากขึ้น คุณ balance ชีวิตของคุณได้ดีมากขึ้นนะคะ หรือคุณกำลังสร้างอาณาจักรของคุณ อันนี้เหมือนแบบเห็นอะไรไหมอยู่ในภาพคนอยู่ตรงไหนนะคะ มีตรงนี้หนึ่งคน เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้หนึ่งคน ตรงนี้หน้าเล็กๆอีกหนึ่งคนนะคะ ตรงนี้อีก ตรงนี้อีกนะคะ เหมือนภาพเอามานี่แบบให้เล่นหาคนในภาพเลยนะคะ ซ่อนอยู่กี่คนนะคะ อาจารย์เห็นแค่4นะ ไม่แน่ใจ ตาไม่ค่อยดีด้วยนะคะ น่าจะ4หรือเปล่า <laughs> นะคะ ลองช่วยกันดูนะคะ <laughs> นั้นตรงนี้นะคะ balance ชีวิตของคุณได้นะคะ น่าจะเป็นเรื่องราวที่ดีนะคะ ชาวพฤษภนะ ผ่านความทุกข์ยาก ผ่านความลำบากมามากแล้วนะคะ ขอให้ชีวิตลงตัวนะ มาดูกันต่อนะคะ เกี่ยวกับไพ่เรื่องความรัก So many things remind me of you โอ้โห เขาอาจจะเป็นคนที่แสนดีนะคะ ที่ไม่ว่าคุณจะอยู่ห่างเขาแค่ไม่กี่นาที คุณก็นึกถึงเขาแล้วก็ได้นะคะ เกิดความรักขึ้นแล้ว มีความรักขึ้นแล้วในหัวใจนะคะ เป็นได้ทั้งคนที่มีคู่ หรือคนโสดจะพบกับคนดีๆก็ได้นะคะ ที่ทำให้คุณคิดถึงเขาอะเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ I wish I had treated you better หรือเป็นอะไรที่คุณกลับไปแก้ไขอะไรบางอย่าง หวนคืนกลับไปหาคนดีๆ ที่คุณอาจจะเคยละเลยไม่ได้เอาใจใส่เขา หรือเคยเดินจากเขามาหรือเปล่านะคะ แต่คุณจะกลับไปดูแลเขาให้ดีกว่าเดิมอะนะคะ เนี่ยไพ่ใบนี้บอกมาอย่างนี้ ขอดูต่อนะคะ คนอาจจะเป็นลูกก็ได้นะคะ ไม่ใช่แค่คนรักเสมอไป เป็นคุณพ่อคุณแม่ของเรา เป็นลูกของเราที่อาจจะเราเคยไม่มีเวลาเอาใจใส่ดูแลเขานะ อยากกลับไปเอาใจใส่ดูแลเขาให้มากกว่าเดิมก็ได้ I wish I could take back my words หรือบางทีอาจจะเผลอพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาเสียใจนะ แล้วตรงนี้คุณก็ เหมือนกับว่าจะพยายามแก้ไขนะ ถึงมันจะพูดถอนคำพูดมาไม่ได้แล้ว แต่พยายามแก้ไขให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวนะคะ จากไพ่ทาโร่กันดีกว่า จากไพ่ทาโร่กันบ้าง มาดูกันต่อนะคะ วันนี้ใช้ไพ่ชุด Before Tarot ค่ะ มาลุ้นกันนะคะ ใบแรกนะคะ คุณได้9ถ้วยมีทางเลือก มีทางออกให้กับชีวิตนะคะ ชาวพฤษภนะคะ คุณจะได้เป็นผู้เลือกกับเขาแล้ว มีไพ่ของสี่ไม้เท้านะคะ เป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ด้วยนะคะ บางคนมีการทำธุรกิจ มีการขยับขยายอะไรบางอย่าง การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ไปเริ่มเรียน ไปเริ่มทำงานนะคะ หรือบางคนเป็นข่าวดี มีงานวิวาห์นะคะ เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันหรือเปล่า หลังจากที่คุณเลือกแล้วนะคะ ว่าเป็นคนนี้ มีไพ่ของ9ดาบ ขอดูต่อนะคะ มีไพ่ของ9ไม้เท้า มาลุ้นกันนะคะตรงนี้ มีไพ่ของ Justice นะคะ แล้วก็เป็นราชินีถ้วยค่ะ มีไพ่ของ9เหรียญทำไม แถวนี้คุณได้ตอง9คะอาจารย์งง ตอง9เลยนะ9ดาบ9ไม้เท้าแต่เป็น9เหรียญปิดท้ายนะคะ เป็นความบังเอิญมากๆมีไพ่ของ5ดาบนะคะ มีไพ่ของ Hermit ค่ะ มีไพ่ของ8ดาบ อ๋อคุณได้9ครบเลยนะจริงด้วยใบแรกคุณคือ9ถ้วยนะคะแล้วก็มี9ดาบ9ไม้เท้า9เหรียญโอ้อาจารย์เปิด9ทั้งหมด4ใบได้ <laughs> ในครั้งเดียวกันนะตรงนี้แปลกมากมีไพ่ของ Judgment นะคะอ๋อ Judgment ต้องอยู่ตรงนี้ขออภัยค่ะ Judgment อยู่ตรงนี้ แล้วก็มี10ไม้เท้า แล้วก็มี10ดาบนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะ เรื่องราวของชาวพฤษภนะคะอาจารย์รู้สึกว่าในช่วงเวลาของเดือนมิถุนายนนี้นะคะเหมือนกับว่า อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวพฤษภเนี่ยคุณกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างด้วยเหตุและผลมากๆนะคะในการที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆบางอย่างอะไรที่คุณเคยรู้สึกว่ามันยากลำบากมันแบกเอาไว้หนักหนาสาหัสเหลือเกินนะคะคุณอาจจะอยากจบกับมันไปก็ได้นะคะบางคนเนี่ยในเรื่องงานเป็น judgment นะคะเพราะนั้นถ้างานตรงเนี้ย8ดาบอยู่ไปแล้วมันไม่มีอนาคตนะคะอาจารย์รู้สึกว่าชาวพฤษภคุณมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนงานนะคะได้เริ่มต้นงานใหม่งานที่คุณเป็นผู้เลือกเองหรืองานที่คุณทำด้วยใจรัก นะคะเนี่ยไม่ต้องทนคิดมากไม่ได้ทนฝืนก้ำกลืนฝืนทนที่จะทำมันต่อไปแล้วนะคะหรือบางคนออกมาทำธุรกิจอะไรบางอย่างที่เป็นของตัวคุณเองก็ได้แล้วมันมีวี่แววที่จะ ทำแล้วทั้งมีความสุขทำแล้วก็มีเวลาในการใช้ชีวิตนะคะแล้วก็บริหารจัดการเองได้หมดนะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังทำสิ่งที่มันยากลำบากที่คุณอาจจะมองว่าเอ้ยคุณไม่น่าทำได้แต่คุณจะก้าวข้ามผ่านความกลัวของคุณก็ได้นะคะเหมือนในไพ่ตรงนี้เลยพลังออกมาตามนั้นเลยนะคะไพ่3ใบแรกของคุณนะคะ สิ่งที่คุณจะ สู้นะคะอุปสรรคตรงนี้นั่นก็คือสติปัญญาของคุณนะคะเหมือนกับ Hermit นะคะที่มีแสงตะเกียงนำทางตรงนี้เป็นไพ่ของ Before Tarot เพราะนั้นแสงตะเกียงมันกำลังจะถูกจุด <laughs> นะคะถ้าเป็นไพ่ Tarot ที่เป็นเวอร์ชันนี่คือมันจะจุดแล้วนะคะนะอารมณ์แบบนี้เพราะนั้น Before Tarot มันก็เลยอารมณ์แบบนี้นะคะ คุณกำลังจะเหมือนกับว่าจุดประกายความฝันของคุณก็ได้นะคะ สิ่งที่คุณกำลังจะทำอยู่ นำทางคุณไปสู่แสงสว่างสู่ทางที่ถูกต้องสู่ทางที่เหมาะสมกับชีวิตของคุณนะคะ อันนี้เป็นกรณีของคนที่อาจจะรู้สึกว่างานเดิมเนี่ยมันไม่โอเค คุณก็ยังอยากที่จะเปลี่ยนงานอยากที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเหมือนกับว่า กำลังก้าวข้ามผ่านปัญหาอะไรบางอย่างที่มันยากๆนะคะ แก้ไขปัญหาตรงนี้เพื่อทำให้คุณเนี่ยได้รับความยุติธรรมนะคะ มีไพ่ของ justice ขึ้นมาด้วย ได้รับความยุติธรรม ได้รับการเห็นคุณค่า ได้รับการยอมรับ แล้วคุณจะทำมันได้สำเร็จนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคที่มันยากยังไงก็ตามนะคะ ว่าไพ่ของคุณคือ power over difficulty คุณจะทำสิ่งที่มันยากมากๆ ให้เป็นสิ่งที่มันเป็นไปได้แล้วมันสำเร็จนะคะ ในช่วงเวลาของเดือน มิถุนายนนี้นะคะ ชาวพฤษภ เดือนนี้นี่เราต้องแบบเล่นของสูงเล่นของยากกันหน่อยนะคะ ชาวพฤษภนะ <laughs> ขอดูรายละเอียดเรื่องงาน มีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงานของชาวพฤษภ ใครที่ว่างงานหรือว่า ติดขัดนะคะ เหมือนกับจะได้งานก็ไม่ได้สักทีในเดือนนี้ได้เริ่มต้นใหม่แล้วนะคะ สี่ไม้เท้า ว้าว เรื่องงานมีไพ่ของ The World ด้วยนะคะ หรือบางคนมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปทำงานบริษัทที่เกี่ยวกับบริษัท ระหว่างประเทศ บริษัทข้ามชาติ หรือบางคนเดินทางไปทำงานต่างประเทศหรือเปล่า ช่วงนี้ก็เปิดกันหลายประเทศแล้วนะคะ อิรักเขาก็รับคนใช่ไหมนะคะ จะไม่แน่ใจนะตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ชาวพฤษภหลายท่านนะคะ หรือบางคนที่อยู่ต่างประเทศอยู่แล้วนะคะ คุณอาจจะเริ่มเปิดกิจการหรือทำอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ ลงมือสร้างโลกใบใหม่ของคุณนะคะ โลกของคุณที่อยู่ต่างประเทศตรงนี้ให้สวยสดงดงาม หรือบางคนมีการ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายการทำงานต้องเดินทางไป แดนไกลต่างจังหวัดไกลๆนะคะ อาจจะไม่ใช่แค่ต่างประเทศเป็นต่างจังหวัดไกลๆด้วยก็ได้นะคะ The World หรือบางคนทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างประเทศมากขึ้นนะคะ หรือบางคนออกมาทำงานอยู่เบื้องหลังมาทำงานด่านหน้าเบื้องหน้าบ้างก็ได้นะคะ มีไพ่ของเด็กถือดาบอาจจะเป็นก้าวที่กล้าก้าวที่กล้าของคุณนะชาวพฤษภในการทำอะไรที่ท้าทายกับตัวคุณเองมากๆนะคะ ไปตามความฝันของคุณนะ 7ถ้วยตรงนี้ เหมือนกำลังนึกอยู่นะคะ ความฝันมีเยอะจะต้องเลือก แต่สิ่งที่คุณจะได้นะคะ เหมือนกับว่าการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันอาจจะนำมาซึ่งการเงินที่ดีมากขึ้น ความมั่นคงให้กับครอบครัวของคุณมากขึ้นนะคะ บางคนอาจจะทำงานแล้วมีภาระต้องดูแลครอบครัวกำเนิดหรือครอบครัวของตัวเองก็ได้นะคะ 10 เหรียญต้องใช้เงินเยอะ คุณก็เลยต้องทำอะไรที่แบบเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณมากขึ้น มีไพ่ของราชินีดาบนะคะ อาจจะมีคนที่สนับสนุนคุณอยู่เป็นผู้ใหญ่ที่แบบว่าเข้มแข็งมี power มากๆก็ได้นะคะ ที่คอยสนับสนุนคอย ส่งเสริมคุณอยู่นะคะ พลังงานชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลก็ได้นะคะ หรือคุณมีที่ปรึกษาที่ดีนะ ตรงนี้นะคะ มีที่ปรึกษาที่ดีที่คอยเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ เขาเป็นราชาหรือราชินีถ้วยก็ได้ เป็นคนธาตุน้ำ เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจความรู้สึกของคุณดีมากๆนะคะ หรือคุณอาจจะได้ไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเป็นที่ปรึกษาก็ได้นะคะ หรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็น CEO อะไรก็ได้นะคะ ชาวพฤษภนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนกับปัญหาอุปสรรคในเรื่องงานเนี่ยมันจะค่อยคลี่คลายไปในช่วงเวลาของเดือนมิถุนายนนะคะ จากการที่คุณลุยคุณสู้คุณลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ยอมแพ้อีกแล้ว ไม่ยอมนั่งงอมืองอเท้าอีกแล้วนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องของ การเงินกันบ้างนะคะ การเงินของคุณ การเงินคุณยังได้รับโอกาสได้รับเงินเข้ามานะคะ 6 เหรียญมีเงินเข้าหลายทางก็ได้นะคะ การเงินตรงนี้ของคุณเป็นไพ่ของ9เหรียญถือว่าการเงินค่อนข้างดีนะคะ ว้าว การเงินเป็นเดอะสตาร์ด้วยนะคะ หรือชาวพฤษภนะอาจารย์ไม่แน่ใจนะคะ บางคนอาจจะเหมือนกับ เกษียณหรือว่าลาออกจากงานหรืออะไรบางอย่างหรือเปล่าในช่วงนี้นะคะกำลังได้รับเงินก้อนใหญ่เงินตกเบิกอะไรที่ทำให้คุณเนี่ยเหมือนกับเอาไปซื้อบ้านซื้อรถซื้อของชิ้นใหญ่ๆได้เลยนะคะ หรือไปซื้อที่ซื้ออะไรบางอย่างของชิ้นใหญ่มากๆก็ได้นะคะ การเงินโอเคอยู่นะตรงนี้ หรือบางคนรอเงินก้อนใหญ่นะคะ รอจากลูกค้ารอจากอะไรแล้วมีโอกาสที่จะได้นะคะ ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้แล้ว ในเรื่องของการเรียนบ้างนะคะ การเรียน มีไพ่ของ Emperor คุณอาจจะเจออาจารย์นะคะ ที่ปรึกษาที่อาจจะดูดุดุสักหน่อยนึง แต่เป็นคนเก่ง เป็นคนที่รู้จริงนะคะ เป็นคนที่ใจร้อน อาจจะชอบให้คุณแบบทำอะไรให้แบบได้อย่างใจเขา มีไพ่ของทั้งอัศวินดาบ แล้วก็ราชาดาบนะคะ แล้วก็สเตรน โอ้โห ทำไมการเรียนของคุณมันต้องลุยต้องสู้นะคะ หรือคุณอาจจะได้รับโปรเจกต์ได้รับงานอะไรบางอย่างที่มันยากๆเข้ามา แล้วคุณต้องทำให้เสร็จนะคะ มีเงื่อนไขของเวลาหรืออะไรบางอย่างเข้ามา แต่ว่า เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณเอาอยู่นะคะ คุณมีความมั่นใจว่าคุณทำได้สำเร็จ คุณเอาอยู่นะ สเตรน ตรงนี้นะคะ ไม่กลัวด้วย ไม่กลัวคนดุด้วย <laughs> นะคะ เพราะสุดท้ายแล้วคุณเข้าใจนะคะว่าเหมือนเขาแค่ดุเรื่องที่ทำให้คุณอยากได้เห็นผลงานที่ดีจากคุณนะคะ เนี่ยคุณเข้าใจเขา คุณก็เลยรู้สึกว่ามันโอเค หรือว่าคุณเจอเพื่อนนะคะ เจอเพื่อนที่เข้าใจ หรือว่าเจอความรัก เจอรักในวัยเรียนหรือเปล่านะคะ มีไพ่ของราชาเหรียญด้วย คุณอาจจะได้รับทุนการศึกษาจากคุณพ่อนะคะ ญาติผู้ใหญ่ผู้ชายก็ได้ มีไพ่ของ5ไม้เท้า แล้วก็7ดาบนะคะ โอ้โห บางคนอาจจะอยากเรียนอะไรบางอย่างที่มันขัดใจพ่อขัดใจแม่หรือเปล่าเนี่ยนะคะ 7ดาบ แอบทำอะไรขัดใจพ่อแม่หรือเปล่า แอบทำอยู่นะคะ เหมือนกับตัวคุณเองนะคะ น้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษาเหมือนกับว่า7ดาบ8ไม้เท้า คุณอาจจะกำลังพัฒนาทักษะ skill อะไรบางอย่างของคุณก็ได้ แต่ว่าคุณไม่ให้ใครรู้นะคะ ไม่ให้พ่อแม่รู้หรือไม่ให้ใครรู้ คุณอาจจะอยากฝึกเอาไว้เพื่อทำอะไรบางอย่างในอนาคตของคุณก็ได้นะคะ เดี๋ยวดูซิว่าจะยังไงต่อ มีไพ่ของอัศวินถ้วยนะคะ ว้าว The Sun น่ะ เหมือนกับว่าคุณอยากที่จะเซอร์ไพรส์กับใครก็ได้นะคะ อาจจะอยากทำอะไรบางอย่าง โปรเจกต์ใหญ่ๆ ไปฝึกทักษะอะไรบางอย่างนะคะ หรืออาจจะฝึกไปเพื่อมีการไปประกวดแข่งขันหรืออะไรบางอย่างแล้วได้รางวัล แล้วกลับมาแบบได้รับการยอมรับ มีชื่อเสียง มีความสำเร็จทำให้พ่อแม่คนที่คุณรักเนี่ยภาคภูมิใจในตัวคุณก็ได้ นะคะ หรือบางคนอาจจะแอบขอทุนไปเรียนต่อต่างประเทศหรืออะไรบางอย่างตรงนี้ก็ได้ และมีสิทธิ์ที่จะได้รับเซอร์ไพรส์นะคะ ได้รับข่าวดีในช่วงมิถุนายนนี้ก็ได้ ทีนี้การเรียนไปแล้ว มาดูเรื่องของ โชคลาภมีไหม คำถามยอดฮิตเวลาดูดวงส่วนตัวโชคลาภมีไหม 3เหรียญมีสิคะเงินมาเลย ขอดูต่อก่อนนะคะ อู้ 3เหรียญ7เหรียญชาวพฤษภเหมือนคุณจะมีโชคนะตรงนี้นะคะ หรือบางคนถูกทั้งรางวัลถูกทั้งเลขท้าย2ตัว 2ดาบนะคะ แล้วก็ราชินีเหรียญ เหมือนกับว่าคุณอาจจะถูกโดยไม่รู้ตัวนะคะ เลขอะไรที่เขายื่นให้คุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวไม่ได้ตั้งใจอาจจะถูกก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ หรือได้เลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิงนะคะ พระแม่เจ้าแม่กวนอิม พระแม่ลักษมีนะคะ เจ้าแม่กาลีหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ มีโชคอยู่นะคะ แต่อย่าเล่นเยอะนะ ตรงนี้นะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เล่นคอสนุกสนุกนะคะ เล่นพอขำๆ อย่าให้ตัวเองเดือดร้อนนะ มาดูเรื่องสุขภาพกันบ้างนะคะ ชาวพฤษภสุขภาพของคุณเป็นอย่างไรบ้าง สุขภาพ3ดาบต้องระวังเกี่ยวกับโรคหัวใจ เส้นเลือดหัว เขาเรียกว่าอะไร หลอดเลือดหัวใจนะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ ความดันอะไรต่างๆตรงนี้ มีไพ่ของ6ดาบระวัง อุบัติเหตุนะคะ การเดินทางทางน้ำด้วยนะคะ ตรงนี้ต้องระวัง Temperance นะคะ ระวังเกี่ยวกับการเป็นภูมิแพ้ แพ้อากาศ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย Temperance นะคะ ทำให้เจ็บป่วยได้นะคะ มีไพ่ของ7ไม้เท้า ระวังเรื่องของการทำงานหนักนะคะ ปวดคอ ปวด หลังนะคะ คอบ่าไหล่อะไรต่างๆ กล้ามเนื้ออะไรต่างๆนะคะ อาจจะต้องเหมือนกับว่าจัดสรรเวลาพักผ่อน เวลาทำงานอะไรให้มันลงตัว หันกลับมาสนใจดูแลเรื่องสุขภาพบ้างนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องของความรักกันดีกว่านะคะ ความรักเดี๋ยวดูจากพื้นดวงตรงนี้ก่อนนะคะ ความรักของชาวพฤษภนะคะ จะรู้สึกว่าความรักของคุณนะคะ หลังจากที่คุณผ่าน ความไม่เข้าใจกันนะคะ เนี่ยในเรื่องของ8ดาบ ในเรื่องของ9ไม้เท้า9ดาบ ความไม่ อาจจะมีความไม่เข้าใจกัน คิดมากกังวลใจ หรือว่า5ดาบตัวนี้บางคนมีการทะเลาะกันนะคะ หรือใช้คำพูดที่รุนแรงต่อกันจนทำให้ กลับไปรู้สึกผิดกลับไปคิดมากนะคะ เนี่ย Hermit นะคะ เราไม่น่าพูดไปอย่างนั้น เราน่าจะแบบว่าถนอมน้ำใจเขาให้มากกว่านี้นะคะ รู้สึกผิดนะคะ คิดมากกังวลใจเองก็ได้นะ เพราะนั้นตรงนี้อะไรบางอย่างที่เหมือนกับเราพูดไปแล้วเราทำให้เขาเสียใจนะคะ เราก็กลับมาเสียใจเองเหมือนกันนะ ชาวพฤษภนะคะ เพราะนั้นอาจจะต้องระวังคำพูดไม่งั้นกลับมานั่งเศร้าเลย เป็นราชินีถ้วยคิดมากนะคะ ตรงนี้ สิ่งที่คุณจะทำให้มันดีขึ้นได้นะคะ ก็เหมือนกับว่าอาจจะต้องให้เวลานะคะ ระหว่างตัวคุณกับตัวเขานะคะ เราสามารถที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกลับมาเริ่มต้นใหม่กันได้นะคะ 4ดาบนะคะ มีไพ่ของความยุติธรรมนะคะ เพราะนั้นอาจจะมีข้อตกลงอะไรบางอย่างร่วมกัน ว่าจะไม่ให้เกิดปัญหาอะไรบางอย่างแบบนี้เข้ามาอีกนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นคุณหรือคนรักที่เหมือนกับว่า ไม่ไหวแล้วไม่ทนแล้วหันหลังเดินออกจากกันก็ได้นะคะแต่ว่าตอนนี้อาจารย์รู้สึกเหมือนกับว่า judgment น่ะ คุณก็ยังมีบุญวาสนาต่อกันอยู่ ยังมีอะไรที่กลับมาเริ่มต้นใหม่ ยังกลับมาปรับความเข้าใจกันได้นะคะ ใครที่อาจจะทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะ ยังมีความรู้สึกดีๆ เหมือนกับว่าอาจจะพอห่างกันไปแล้ว คิดถึงคุณค่า คิดถึงความดีของกันและกันมากขึ้นก็ได้ ทำให้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ เดี๋ยวดูซิคนโสด โสดขอเปิดใหม่ซิ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวอาจารย์ทำให้นะคะ คลิปแยกนะ โสดมีคู่สถานะไม่ชัดเจน คนโสดคุณมีโอกาสเจอนะคะ ไฮโรแฟนต์ อาจจะเป็นคนที่ศีลเสมอกันกับเรา เป็นคนดี เป็นคนที่เหมือนกับว่า จิตใจดี ชอบให้คำแนะนำ ให้คำช่วยเหลือคนอื่นๆนะคะ ไพ่ของนักบวชตรงนี้ หรือเป็นคนที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการให้คำปรึกษากับคนอื่นๆนะคะ เป็นคนฉลาด เป็นคนที่มีประสบการณ์เยอะนะคะ หรือเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเราก็ได้หรือคุณเจอคนที่อายุแตกต่างมากกว่าหรือน้อยกว่าค่อนข้างเยอะก็ได้นะคะ มีไพ่ของเด็กถือเหรียญ พลังงานของชาว ลัคนา ราศีธาตุดิน มังกรพฤษภกันเข้ามา แล้วก็มีไพ่ของ The Moon พลังงานความรักของคนโสดนะอาจารย์รู้สึกว่า เหมือนคุณกับคนรักเนี่ยต้องผ่านการ เรียนรู้ปรับตัวเข้าหากันนะคะ อาจจะเหมือนกับตอนแรกเจอกันอาจจะไม่ได้ปิ๊งปังกันเท่าไหร่นะคะ แต่เหมือนกับว่าพอมารอดูกันไปหรือมันมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เข้ามานะคะ แล้วคุณกับเขาเนี่ยเหมือนได้ช่วยกันแก้ไขปัญหาตรงนี้ หรือเขาให้คำปรึกษาเราให้ผ่านพ้นปัญหาอะไรบางอย่าง ก็เลยเกิดเป็นความประทับใจนะคะ ในตัวของเขามากขึ้น มีไพ่ของสี่เหรียญเหมือนกับทุกอย่างมันค่อยๆนะคะ สะสมความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันนะ ตรงเนี้ย เหมือนกับว่า ยิ่งคบกันไป ยิ่งคุยกันไป แล้วยิ่งเห็นข้อดีของเขา ยิ่งเห็นว่าเขาเป็นคนดีนะคะ เขาเป็นคนที่ช่วยเหลือเกื้อกูล เป็นคนที่ปลอบใจเราได้เวลาเรารู้สึกแย่ รู้สึกเศร้า รู้สึกคิดมาก รู้สึกนอนไม่หลับ หรืออะไรบางอย่างตรงเนี้ยนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่ากับคนเนี้ยน่าจะเป็นคนที่เข้ามาเหมือนกับช่วยเยียวยาหัวใจของคุณนะคะ คนโสดนะคะ คุณก็ น่าจะเปิดโอกาสให้กับเขานะคะ ความเป็น Empress สี่เหรียญ แล้วก็อัศวินเหรียญ เหมือนกับว่าเขาค่อยๆเข้ามาอยู่ในความรู้สึกดีๆของเราอะนะคะ เห็นไหมเนี่ย so many things remind me of you นะคะ ทำให้คุณเห็นคุณค่าในความดี สิ่งดีๆที่เขาทำให้คุณนะคะ ก็เหมือนกับเปิดใจรับให้เขาเข้ามาในชีวิตของคุณไปโดยปริยายนะคะ คนโสดชาวพฤษภนะ ขอให้เจอคนดีๆด้วยนะคะ ตอนนี้ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรี ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กำลังใจให้กับอาจารย์ด้วย แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ